สวัสดีทุกคน วันนี้ชายเกิลจะพาทุกคนมาดูออฟฟิศใหม่ของชายเกิลน่ะ ของชายเกิลกับบันนี่ เรามีพนักงานกันทั้งหมด หลายคนเลยได้แก่ชายเกิลบันนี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 ่ แล้วก็ชายเกิลบันนี่ ทุกคนลองนับดูนะว่ามีกี่คนน่ะ จากที่ชายเกิลพูดไป เพราะว่าถ้าชายเกิลแนะนำพนักงานอีกรอบหนึ่งจำนวนพนักงานอาจจะไม่เท่าเดิมน่ะ งั้นนี่เลยชายก็จะพาทุกคนมายนโฉมกับออฟฟิศของพวกเรา หลายๆคน นี่จะเป็นออฟฟิศกระจกที่มีความแข็งแรงทำด้วยกระจกกันกระสุน ภายนอกก็จะสามารถมองภายในก็จะสามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบนอกได้เพื่อเป็นการทำงานอย่างมีความสุขมองเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เพิ่งเอาโต๊ะมาวางเท่านั้น อุปกรณ์ออฟฟิศยังอยู่ในกล่องในลังอยู่เลยนะ ซึ่งชัยก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า คนส่งของเขาส่งอะไรมาให้ในลังพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ลังในออฟฟิศนี่ แล้วก็จะพาไปดูชั้นบน ซึ่งทุกชั้นก็จะมีแปลนเดียวกันทั้งหมดเพื่อเป็นการความเท่าเทียมนะ แต่ว่าเฮ้ยมีของที่ยังไม่ได้ unbox เต็มไปหมดเลยนะดูสิ โอ้ แวบๆเหมือนเห็น อุ๊รถตำรวจ เอ๊ะ นี่ไง ความเป็นกระจกโปร่งใสแบบนี้ เราก็จะรู้ว่าข้างนอกมีอะไรใครมา เอ๊ะว่าไปไหนแล้วคุณตำรวจ โอ้ไป โอ้ สงสัยที่นี่จะแบบว่ามีตำรวจมาลาดตระเวนให้ ความปลอดภัยก็สูงมาก เพราะฉะนั้นทำเลนี้ดี ชายเกิลคิดว่าที่นี่แหละ เหมาะสมที่สุดจะเป็นออฟฟิศของเราและโอ้ โอ้โอ้ โอ้คุณตำรวจ เอ้า
เอาว่าตรงนี้เนี่ย มีตึกมาสร้างใหม่แถมกระจกยังแตกด้วย การที่บันนี่เป็นตำรวจน้ำดีเนี่ยบันนี่จำเป็นที่จะต้องซ่อมให้เขามีคนแจ้งมาว่าตรงนี้กระจกแตกฉะนั้นแล้ว ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโอเค ท่านี้แอร์ก็ไม่ออกแล้ว
<laughs>
เรียบร้อยนะครับ คุณประชาชน
ว่าแต่คนทำพังคนทำแตกเป็นคุณตำรวจบันนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่จริงอย่ามาใส่ร้ายบันนี่เห็นมันแตกอยู่แล้วเมื่อตะกี้น่ะ
ฉันได้ยินเสียงดังเพลง อ๋อเราต้องคุยกันหน่อยแล้ว
อืมดีเลยเดี๋ยวคุณตำรวจจะแจ้งความให้ใบสั่งนะเนี่ยจอดรถตรงนี้ผิดกฎหมายนะรู้ไหม
อุ๊ปส์
นี่รู้ไหมเนี่ยจอดรถตรงนี้มันผิดนะเข้าใจไหมเนี่ย
รถใคร
ไม่ใช่ว่าเป็นคนรวยแล้วจะทำอะไรก็ได้นะเอารถมาจอดเพ่นพ่านแบบนี้เนี่ยโดนจับนะขอบอกไว้ก่อน
เอ้าฉันขอเช็คสมองเธอหน่อยอะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ฮะ อ้าว
เอ้า
ทำอะไรน่ะ
เธอเป็นคนขับมาจอดเองแจกใบสั่งด้วยตัวเองจะเป็นอะไรของเธอ
เออไม่ใช่ เออไม่ๆ บันนี่ไม่ใช่ตำรวจนี่รถใครก็ไม่รู้เนี่ยมาจอดตรงนี้เนี่ยคุณตำรวจจับมันเลย
เอ๊ะแต่ฉันเห็นเธอขับอยู่นะ
ถ้าบันนี่เป็นตำรวจก็ได้ ว้ายโดนจับได้เสียแล้ว
เออ วันนี้มีแต่คนเอ๊ะเพิ่งมีแค่บันนี่นี่นามาแปลกเชียวน่ะเฮ้ยแล้วแถมทำกระจกบ้านเออ รั้วหาย ซ่อมให้แล้ว เอาไปไหนแล้วนี่หายวับ ตีซะว่ามีประตูทางเข้าอีกหนึ่งละกันชั้นนี้ไม่ต้องติดแอร์โอเคเดี๋ยวติดแอร์แค่ชั้น2ชั้น3ส่วนตอนนี้ชัยก็ว่าคงต้องถึงเวลา unbox ของข้างในแล้วแหละ มาอีกแล้ว เป็นคุณตำรวจตัวป่วน
บันนี่มาแล้วได้ข่าวว่ามีคนทำพังนะตรงนี้น่ะเดี๋ยวบันนี่จะจัดการให้นะ
เหตุการณ์ซ้ำรอย
นี่ไม่ได้ซ่อมให้ไม่ได้ซ่อมให้บันนี่ซ่อมได้ไชเกิล
นี่มันเดจาวู
ไว้ใจบันนี่เถอะ โอเคเป็นไง ไม่สวยอาเรียบร้อยสวยยัง
สวยแล้ว สวยแล้ว เดจาวูสุดๆเหตุการณ์ซ้ำรอยมากๆ
แต่ในบ้านนี้ยังไม่มีของไม่มีของตกแต่งอะไรเลยนะชายเกิลเนาะ
ก็นี่ไงยังไม่ได้ unbox ของออกมาจากกล่องเลยนะ
มาที่ unbox สิ unbox สิ
เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
unbox ทีละกล่องเลยมา
มาต้อง unbox ทีละกล่องแล้วแหละ ของเราเพิ่งซื้อเข้าออฟฟิศแต่นี่เป็นออฟฟิศของชายเกิลและบันนี่ชายเกิลบันนี่ชายเกิลบันนี่ที่มีพนักงานเป็นชายเกิลบันนี่บันนี่บันนี่ชายเกิล
เคาะเลยเคาะเคาะเคาะ เคาะเร็วกล่องนี้ก่อนเลย
โอเค เปิดแล้วนะ อันหนึ่งเอ้ย ว้าย
แค่กล่องเดียวก็ มีเรื่องเลยน่ะ
โอ้บ้าน ตึกสำนักงานพังนะเอาไงดีนะควรจะ unbox กล่องต่อไปหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าชายเกิลกับบันนี่ควร unbox กล่องถัดไปไหมนะ นี่บันนี่ฉันว่า unbox เสร็จแล้วเราต้องรีบถอยหน่อยนะเผื่อว่าของข้างในมันจะบึ้มออกมาน่ะ
ใช่ๆบันนี่เตรียมตัวแล้วไปชายเกิลเร็ว
โอเค เอาแล้วนะ1 2 3ถอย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 โอ้ยคอยอย่างชั่วโอเค
มาเลย โอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรแฮะอะต่อๆๆ 2
เรามี trick เรามี trick
อืม
โอ้นี่กล่องนี้เอ้ยช่วยช่วยช่วย กล่องถัดไปกล่องถัดไป ว้าวเด้งดึง
ดีๆๆๆๆๆ
แล้วมันทางนี้อีก
ตรงนี้ตรงนี้ ว่า
เอาร่วงลงไปข้างล่างแล้ว โอ้โอ้กล่องสุดท้ายหรือยังอ่ะ
โอ้ได้สีซ้ำกันน่ะ ได้สีซ้ำกันแฮะ
ไอ สงสัยพนักงานส่งซ้ำ
โอ้ มีอีกไหมเนี่ยข้างล่าง
อ๋อ มีซ้ำหลายตัวเลยน่ะ
โอ้ข้างล่างมีอีกชายเกิลเร็วๆมาๆๆๆ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้สีรุ้ง โอ้ปุยเมฆ
ว้าว เยอะไปหมดโอ้ฉันก็ว่าจะขายนี่ได้หลายตังค์เลยนะเนี่ย
สีรุ้งอีกแล้ว ตรงไหนตรงไหนกล่องนี้อะชายเกิลเร็ว
นี่นี่นี่เออ
โอ้สี limited edition
โอ้
โอ้ตัวนี้ได้ลิง
ลิงกินกล้วย
มาจากไหนแฮะ
นั่นน่ะสินี่แน่
<chuckles>
เออ โอ้สีเขียวอีกแล้ว อย่าไปหมด
ข้างล่าง ข้างล่างเหลือกล่องหนึ่งเหลือกล่องหนึ่ง
unbox ว้าว เย
เย้ในที่สุด
้ย
โอ๊ยมีอีกกล่องหนึ่งชายเกิล
เอายังไม่หมดยังไม่หมด ขอเสร็จแล้วถอยขอเสร็จแล้วถอยชื่อเอ้ย
ว้าวเท่านี้เราก็ขายได้เยอะเลย
จริงด้วยแฮะถึงมันจะบ้านจะพังไปหน่อยสำหรับตัวแรกที่ unbox มาแต่ว่า เราก็สามารถขายเจ้าลาบูบูพวกนี้ได้เยอะแยะไปหมด <laughs> ประทับใจ
แค่หลังคากับชั้นเท่านั้นชายเกิล เดี๋ยวเราขัง Labubu ไว้ในนี้แล้วเราให้ลูกค้ามาซื้อดีกว่าเร็วออกมา
อ๋ออ๋ออ๋อได้เลยได้เลยเราเปลี่ยนจากสำนักงานเป็นที่ขายลาบูบู
นี่ อา
ว้าวเหมาะมากมันไว้โชว์ตัว
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ที่โชว์ Labubu
ที่โชว์ตัวลาบูบู โอ้
เจ๋งเลย งั้นไปหาลูกค้ากัน
เจ๋งมาก ไปหาลูกค้ามาซื้อโอ้
โอ้ๆๆ ว้าว
โอ้
เอ๊ะมันขยับได้ด้วยแฮะ
นั่นน่ะสิ
คือบ้านพังแบบแป๊บเดียวเลยนะเมื่อกี้
ระเบิด แป๊บเดียวจริงๆฉันแทบมองไม่ทันแน่
นั่นน่ะสิ
อ๋อบันนี่เธอกำลังสร้างรั้วให้บ้านฉันเหรอ
กันไว้ก่อนน่ะ
อ๋ออ๋อมีที่หลบภัยด้วยแฮะ
หลบในบ้านเช็คจะมาหลบตรงนี้ทำไม
<laughs> รอบนี้เราจะไม่ทำเป็นกระจกอีกต่อไป
โอเคเท่านี้เราก็รู้สึก ใช่เรารู้สึกสบายใจแล้วเมื่อตะกี้ Labubu เมื่อตะกี้มันอาละวาดเหรอบัดดี้ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ฉันก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันไม่มีใครทันตั้งตัวทั้งนั้น แต่ว่าตอนนี้มั่นใจว่าปลอดภัยได้รั้วรอบขอบชิด
ใช่เท่านี้เราก็อยู่ในบ้านได้บ้านก็เป็นปูนคอนกรีตซีเมนต์แล้วก็กระเบื้อง
ถูกต้องเลยทุกคนว่าบ้านหลังนี้จะรอดจากเหล่าลาบูบูทั้งหลายไหมน่ะ
จะรอดนะแต่ว่าเรายังไม่มีประตูนี่กั้น
มากันเป็น โอเคมากันเป็น
เอง อ้าว
เออ
เอ๊ะ ไชเกิลมันบอบบางมากเลย
เออ
<chuckles>
<laughs> หลุดไปเป็นแผ่นเลยฉันดูท่าแล้ว คงไม่ต้องขอคะแนนหรือว่าทุกคนช่วยให้กำลังใจชายเกิลกับบันนี่หน่อยละกัน เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากเจ้าลาบูบูในบ้านหลังนี้นะโดยการกดไลค์กับ subscribe มันนะ ดูท่าแล้ว โอ้
ทำแบบนี้แล้วกัน
วิกฤต ค่อนข้างจะวิกฤตหนักมาก
<laughs> วิกฤตหนักมาก โอเคเราอยู่ชั้น
ตายแล้ว
2 ก็ได้
โอเค ชั้นสองก็ชั้นสอง ได้อยู่แหละ
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
บันนี่เธอ เฮ้ย ได้อยู่สิ เธอตัวเล็กมากเห็นแค่หูน่ะ
ใช่
เฮ้ย มากันหรือยังนะ หวังว่ามันคงยังไม่มา โอ้โอ้ฉันเห็นมันกองอยู่ตรงโน้น เต็มไปหมดเลย โอ้ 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 โอ้เย้ย
ว้าย
โอ
โอ้โฮ
ย พัง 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 ล่มสลาย ล่มสลายหมดแล้ว โอ้ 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 กลายเป็นแผ่น แผ่น แผ่นเลยน่ะ สภาพยิ่งกว่ารอบแรกอีก
เละไปหมดเลย ชายเกิลดูบ้านสิ
เละตุ้มเป๊ะ
เละตุ้มเป๊ะ ลาลาเละตุ้มเป๊ะ ทุกคนคิดว่าต้องบ้านแบบไหนถึงจะกันลาบูบูพวกนี้ได้เหรอ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
ใช่เลย